พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดฉะเชิงเทราเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดฉะเชิงเทราเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และจิตอาสา อยู่ปฏิบัติหน้าที่ประจำจุดบริการประชาชน บริเวณหน้าไทยวัสดุ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ช่วงวันที่ 11 จนถึงวันที่ 13 เมษายน 2565 เกิดขึ้นจำนวน 10 ปกติครับ
ขอบคุณทุกคนนะฮะ ขออนุญาตรบกวน มายังไงเที่ยวไหนวะ เหรอ นะ อันเอ้ยไหม รวมกลุ่มพวกลูกหลาน ตัวมันขี่มอเตอร์ไซค์ เมื่อวานก็ไอ้ ฝากเราด้วยนะ
ครับ
และแฟนเขาบอก
เดี๋ยวครับของเราที่เขารอเรียบร้อย เดี๋ยวเรารอรับขากลับอยู่
ขากลับก็ต้องฝั่งนี้
ใช่ครับ
ย้ายเต็นท์ไปหรือเปล่า
ก็ไอ้ตรงสะพานเราอยู่กลางสะพานเลยครับ เอาไม่
มีเขียนสมุดตรวจเยี่ยม เขียนไปแล้วพอ
ผู้การผู้การ
ครับ